สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FangDi ช่องที่ไม่ต้องดูก็รู้เรื่องเพราะเดี๋ยวผมเล่าให้หมดแบบไม่เหลือให้ลุ้น ในห้องทดลองลับของรัฐบาลเกาหลีนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองอันโหดร้ายกับสุนัข โดยหวังว่าสัตว์เหล่านี้จะสามารถถูกใช้ในสงครามได้โครงการนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ Project Silence ขณะเดียวกันที่กระทรวงความมั่นคงเลขาธิการจุนมอบเงินพิเศษให้กับรองผู้อำนวยการชาเพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนแคมเปญของเขา ต่อมาเมื่อกลับถึงบ้านชาเห็นลูกสาวของเขาคยองมินกำลังเก็บของเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ เธอหยิบหนังสือของแม่ผู้ล่วงลับติดไปด้วย แต่ชาไม่พอใจบ่นว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่จำเป็นคยองมินโกรธและย้ำว่านี่เป็นสำเนาสุดท้ายที่เหลืออยู่ก่อนจะรีบวิ่งเข้าห้องไป ตอนเย็นชาพาคยองมินไปสนามบินระหว่างทางพวกเขาแวะเติมน้ำมันเมื่อเติมเสร็จชาพยายามจ่ายด้วยบัตรแต่โจบอกว่าเครื่องอ่านการ์ดใช้ไม่ได้และขอให้จ่ายเป็นเงินสด ขณะนั้นชาเห็นว่าโจมีกุญแจ master key จึงสงสัยว่าเขาเป็นเพียงคนขับรถลากที่ปลอมตัวมาเป็นพนักงานปั๊มโจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ส่วนชาก็ขับรถออกไปโดยไม่จ่ายเงินพร้อมบอกว่าจะนำเงินมาให้เจ้าของในภายหลัง ที่สนามบินมิรันและยูราสองพี่น้องไม่สามารถขึ้นเครื่องได้เพราะยูราลืมต่ออายุพาสปอร์ตยูราโทษมิรันเพราะเธอเป็นผู้จัดการของเธอทำให้ต้องพลาดการแข่งขันกอล์ฟ ขณะนั้นซุนอกเข้ามาหาพวกเธอโดยเข้าใจผิดว่ายูราเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอไม่นานบยองฮักสามีของซุนอกก็ตามมาซุนอกตกใจและพยายามข้ามถนนจนเกือบถูกรถชน คนอื่นๆรีบคว้าตัวเธอกลับมาก่อนจะเกิดอุบัติเหตุบยองฮักต้องเตือนซุนอกว่าเขาเป็นสามีของเธอทำให้มิรันและยูราตระหนักว่าซุนอกอาจเป็นโรคความจำเสื่อมไม่นานหลังจากนั้นทุกคนก็เดินทางมาถึงสะพานนอกเมืองซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาผู้ขับขี่ส่วนใหญ่พยายามขับรถอย่างระมัดระวังแต่มีชายคนหนึ่งขับรถสีเหลืองด้วยความเร็วสูงและกำลังถ่ายวิดีโอเพื่ออัปโหลดลงโซเชียลมีเดียขณะเดียวกันมีรถปริศนาคันหนึ่งที่มีกรงอยู่ด้านหลังขับด้วยความประมาทชาต้องรีบหักหลบอย่างรวดเร็วขณะที่รถคันนั้นแล่นผ่านคยองมินเห็นสุนัขตัวหนึ่งที่ดูเศร้าสร้อยอยู่ที่หน้าต่างรถในอีกคันหนึ่งดร.ยางกำลังถูกทหารสองนายพาตัวไปยังห้องทดลองรถสีเหลืองยังคงเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเกือบชนกับรถคันอื่นคนขับจึงเบรกกระทันหันทำให้รถจอดขวางถนนรถบัสที่บรรทุกบอยองฮักและซุนอกต้องหยุดกระทันหันเกือบจะชนรั้วแต่สามารถเบรกได้ทัน อย่างไรก็ตามผู้ขับขี่คนอื่นไม่ได้โชคดีเช่นนั้นรถคันหนึ่งพุ่งชนรถสีเหลืองทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นลูกโซ่ลุกลามไปทั่วสะพาน ผู้ขับขี่พยายามหักหลบหรือหยุดรถแต่ก็ไม่เป็นผล หลายคนต้องทิ้งรถหนีเอาตัวรอดก่อนที่จะถูกชนจนได้รับบาดเจ็บไม่นานนักรถบรรทุกขนาดใหญ่แล่นเข้ามามันพยายามหักหลบรถบัสแต่กลับเสียหลักพลิกตะแคงและชนรถคันอื่นๆจนกลายเป็นกองซากรถขนาดใหญ่ผู้คนตื่นตระหนกและวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุก่อนที่รถบรรทุกจะหยุดสนิทไม่นานหลังจากนั้นรถตำรวจขับเข้ามาจากเลนฝั่งตรงข้ามแต่กลับชนเข้ากับเครนอย่างแรงขณะเดียวกันที่ปั๊มน้ำมันโจกำลังถูกเจ้าของปั๊มต่อว่าเรื่องเงินที่หายไปทันใดนั้นพวกเขาได้ยินข่าวทางวิทยุเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่บนสะพานโจเดาได้ทันทีว่าชาอาจติดอยู่ที่นั่นเขาจึงรีบขึ้นรถบรรทุกพร้อมกับสุนัขของเขาโจดี้ออกไปตามหา บนสะพานชาและคยองมินกำลังขับอยู่บนเลนฝั่งตรงข้าม พวกเขาเห็นเหตุโกลาหลที่เกิดขึ้นข้างหน้ารถที่มีกรงขับผ่านไปอย่างปลอดภัยแต่รถของด็อกเตอร์ยังกลับติดอยู่กับเศษซากบนถนนทำให้เสียการควบคุมและพลิกคว่ำยางรถข้างหนึ่งกระเด็นออกมาและชนเข้ากับรถของชาทำให้เขาชนเข้ากับรั้วกั้นในขณะเดียวกันรถอีกคันที่มีทหารโดยสารอยู่ก็พุ่งชนเข้ากับรถบรรทุกที่พลิกคว่ำแต่รถที่มีกรงสามารถหยุดได้ทันเวลาคนขับรถรีบลงไปตรวจสอบกรงเพื่อให้แน่ใจว่าของที่อยู่ข้างในยังปลอดภัยคยองมินคิดว่าพวกเขาควรช่วยเหลือผู้คนแต่ชาบอกให้เธออยู่ในรถขณะที่เขาจะออกไปตรวจสอบสถานการณ์ทหารสามารถช่วยด็อกเตอร์ยางออกมาได้แล้วแต่ยังเอาแต่พูดถึงสุนัขบางตัวขณะที่ชากำลังอยู่กับยางทหารรีบไปตรวจสอบกรงแต่กลับพบว่ากรงเปิดออกและว่างเปล่าเหลือเพียงศพของคนขับที่ด้านหลังเท่านั้นกัปตันสั่งให้ปิดกั้นสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมดบนสะพานทันที ชารีบพายางกลับไปที่รถของเขาและพยายามใช้โทรศัพท์ติดต่อขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีสัญญาณเช่นเดียวกับเหยื่อรายอื่น ที่พยายามโทรออกเขาสังเกตเห็นว่าคยองมินหายตัวไปขณะนั้นคยองมินได้ยินเสียงแปลกๆและเดินตามไปจนพบอีก้าสุนัขตัวใหญ่ที่กำลังเอาหัวโขกเข้ากับรั้วเธอพยายามยื่นอาหารให้มันเพื่อปลอบโยนแต่ในจังหวะนั้นเองชารีบเข้ามาปกป้องลูกสาวทำให้อีก้าตกใจและหนีไปทหารแจ้งด็อกเตอร์อย่างว่าสุนัขทดลองหลบหนีแล้วและพวกเขาต้องเปิดใช้งานโปรแกรมควบคุมยังเปิดซอฟต์แวร์บางอย่างบนแล็ปท็อปของเขาขณะที่ทหารแจ้งว่ามีเฮลิคอปเตอร์กำลังมุ่งหน้ามาซึ่งชาได้ยินเข้าเขาสงสัยเพราะไม่มีใครควรบินในสภาพหมอกหนาแบบนี้ชาเปิดเผยว่าตัวเองทำงานให้กับกระทรวงความมั่นคงและถามถึงสัญญาณโทรศัพท์ที่หายไปแต่ทหารกลับตอบเพียงว่าอย่ายุ่งเรื่องนี้ชาพยายามประท้วงและแย่งวิทยุสื่อสารจากทหารแต่กลับถูกใส่กุญแจมือล็อกกับพวงมาลัยรถขณะนั้นโจขับรถบรรทุกมาถึงและเห็นตำรวจคนเดิมกำลังพยายามจัดการจราจรโจสบโอกาสหาเงินโดยตกลงจะลากรถของเจ้าหน้าที่ก่อน ในรถด็อกเตอร์ยังเปิดใช้งานโปรแกรมสำเร็จและหน้าจอแสดงให้เห็นภาพของสุนัขทดลองทั้งหมดทหารสวมอุปกรณ์ป้องกันเพิ่มเติมทันใดนั้นสุนัขพวกนั้นก็พุ่งกลับมาพวกมันมีชิปฝังอยู่ในหัวซึ่งถูกควบคุมโดยโปรแกรมของยางทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์ดุร้ายพวกมันเคลื่อนไหวรวดเร็วมากและในพริบตาก็กระโจนเข้าใส่ทหารทหารพยายามใช้กระบองไฟฟ้าช็อตเพื่อควบคุมพวกมันยังสังเกตเห็นว่าอีก้าวไม่ขยับและไม่รู้ว่าทำไมมันถึงนิ่งอยู่แบบนั้นหลังจากต่อสู้กับสุนัขอยู่นานทหารตัดสินใจกระโดดเข้าไปในกรงเพื่อล่อพวกมันให้ตามมาและสามารถขังพวกมันไว้ข้างในได้สำเร็จยังปิดโปรแกรมเพื่อทำให้พวกสุนัขสงบลงในขณะนั้นเองเครื่องบินลำหนึ่งก็มาถึงพร้อมกับทหารกลุ่มใหม่ที่ลงมาบนสะพานโจดี้เห็นเหตุการณ์นี้และวิ่งตามไปโจจึงต้องรีบวิ่งตามสุนัขของเขาชาโวยวายต้องการคำอธิบายแต่ยังตอบเพียงว่าไปถามหัวหน้าของคุณเกี่ยวกับ Project Silence เองก่อนจะรีบวิ่งไปสมทบกับทหารสุนัขทดลองถูกย้ายไปอยู่ในกรงใหม่ขณะที่ยางกำลังจัดการโปรแกรมแต่เขาถูกขัดจังหวะเมื่อได้ยินเสียงโจดี้เห่าขึ้นมาโจพยายามวิ่งไปหาโจดี้แต่ถูกทหารผลักออกไปทันใดนั้นคยองมินรีบเข้าไปอุ้มโจดี้ขึ้นมาแต่ทหารพยายามขัดขวางเธอชาจึงเข้ามาปกป้องลูกสาวขณะเดียวกันทหารคนหนึ่งพบชิปตกอยู่บนพื้นและตระหนักว่าอีก้าวใช้วิธีโขกหัวตัวเองกับรั้วเพื่อเอาชิปออกเครื่องบินเริ่มยกกรงที่ขังศูนย์ขึ้นไปทหารที่อยู่บนเครื่องตกใจเมื่อเห็นอีก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่บนกรงทันใดนั้นอีก้าวพุ่งเข้าโจมตีทหารควบคุมเครื่องยกกรงจนเสียการควบคุมทำให้กรงร่วงลงกระแทกพื้นนักบินผู้ช่วยพยายามยิงอีก้าวแต่เธอว่องไวเกินไปอีก้าวสังหารเขาทันทีก่อนจะกระโจนไปโจมตีนักบินหลักอีกคนเครื่องบินเสียหลักพุ่งชนกับสายเคเบิลสะพานและเริ่มหมุนคว้างกลางอากาศ ขณะเดียวกันอีก้าวกระโดดออกจากเครื่องทันเวลาก่อนที่มันจะชนและเกิดไฟลุกท่วมเสียงโลหะบิดตัวของเครื่องบินที่ติดอยู่กับสายเคเบิลสร้างเสียงกรีดร้องแหลมสูงซึ่งทำให้สุนัขตัวอื่นๆคลุ้มคลั่งพวกมันระเบิดความบ้าคลั่งพังกรงออกมาและกระโจนใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าสุนัขทดลองที่บ้าคลั่งพุ่งเข้าเจ้ามีรถยนต์ทำลายทุกสิ่งและขย้ำผู้คนที่พวกมันเจออย่างไร้ความปราณีฝูงชนหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนกพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดท่ามกลางศพที่ล้มตายลงเรื่อยๆดร.ยางพยายามหนีแต่สุนัขตัวหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีเขาเขาตัดสินใจขว้างแล็ปท็อปใส่มันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจสุนัขตอบสนองอย่างรวดเร็วงับขากางเกงของยางและพยายามลากเขาผ่านรั้วแต่ชาคว้าตัวเขาไว้และดึงออกจากปากของมันได้ทันทหารคนหนึ่งเข้ามาและใช้กระบองไฟฟ้าช็อตสุนัขตัวนั้นแต่ไม่นานก็มีสุนัขอีกตัวกระโจนเข้าใส่และฆ่าเขาทันทีเมื่อมีสุนัขอีกตัวพุ่งเข้ามาชาจึงรีบพาคยองมินโจและโจดี้วิ่งหนี ยูราพยายามติดต่อมิรันที่ติดอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่แตกตื่น สุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่ตามเธอยูราหยิบไม้กอล์ฟขึ้นมาและฟาดใส่มันก่อนจะรีบพามิรันวิ่งหนีไปด้วยกันโจพยายามกลับขึ้นรถบรรทุกของเขาแต่พบว่าสุนัขตัวหนึ่งอยู่ข้างในแล้วเขาจึงต้องหันไปวิ่งหนีแทนยังพบรถที่ยังใช้งานได้ชาและคยองมินรีบกระโดดขึ้นไปและขับออกไปแม้จะต้องฝ่าซากปรักหักพังบางส่วนชาไม่อยากหยุดรถเพื่อรับโจและโจดี้แต่คยองมินยืนกรานให้ช่วยพวกเขากระโดดขึ้นท้ายรถได้ทันก่อนที่สุนัขจะถึงตัวในขณะที่ผู้รอดชีวิตบางส่วนรีบหนีเข้าไปหลบในรถบัสกลุ่มของชามุ่งหน้าต่อไปและเห็นว่าเครื่องบินที่ติดอยู่บนสะพานระเบิดในที่สุดชิ้นส่วนเครื่องบินตกลงมากลางสะพานทำให้ไฟลุกไหม้ไปตามน้ำมันที่รั่วจากรถบรรทุกขวางทางออกไว้เปลวไฟลามไปทำให้รถอีกคันระเบิดส่งเศษซากกระเด็นไปทั่วและทำให้กระจกหน้ารถของชาแตกเขาสูญเสียการควบคุมรถและต้องพยายามหักเลี้ยงเพื่อหลบเปลวไฟแต่สุดท้ายรถก็พุ่งชนรั้วกั้นสะพานขณะเดียวกันจุนกำลังพยายามส่งความช่วยเหลือแต่เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถบินผ่านหมอกหนาทึบได้และสะพานก็อยู่สูงเกินกว่าที่เรือจะเข้าถึงอย่างไรก็ตามจุนบอกกับนักข่าวว่าพวกเขากำลังใช้ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตอย่างเต็มที่กลับมาที่ชาเขาหยิบวิทยุของยางและพยายามขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครตอบกลับขณะนั้นมีสุนัขตัวหนึ่งกระโจนขึ้นไปบนรถมันสูดดมกระจกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเบื่อและเดินจากไปจากนั้นยางอธิบายว่าเขาเคยพัฒนาสุนัขกู้ภัยที่ตอบสนองต่อเสียงมนุษย์แต่กองทัพบังคับให้เขาแก้ไขโปรแกรมให้พวกมันกลายเป็นนักล่าโครงการนี้เป็นคำสั่งจากสหรัฐและประเทศในยุโรปที่ต้องการสุนัขนักฆ่าซึ่งสามารถระบุตัวและสังหารผู้ก่อการร้ายได้พวกมันถูกฝึกให้จดจำเสียงของเป้าหมายแต่โครงการกลับล้มเหลวนอสุนัขกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเกินไปและเหตุผลที่พวกมันมาอยู่บนสะพานก็เพราะกองทัพกำลังพยายามกำจัดพวกมันชาพยายามใช้วิทยุอีกครั้งและสามารถติดต่อจุนได้สำเร็จจุนบอกให้พวกเขาถอยกลับไปที่กลางสะพานเพราะไฟจากรถบรรทุกปล่อยแก๊สพิษออกมาชาใช้โอกาสนี้บอกจุนเกี่ยวกับ Project Silence และการที่รัฐมนตรีคนปัจจุบันเกี่ยวข้องกับโครงการนี้พร้อมบอกว่าเขามีหลักฐานมากพอจะโค่นรัฐมนตรีลงได้แต่จุนกลับตอบว่าโครงการนี้เกี่ยวข้องกับกระทรวงของพวกเขาเองด้วยทันใดนั้นสุนัขหลายตัวก็ล้อมรถเอาไว้แต่ไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งเปลวไฟลุกโหมหนักขึ้นทำให้สุนัขตกใจและวิ่งหนีไปขณะที่ควันเริ่มเข้ามาในรถของชาโชคดีที่รถบัสคันหนึ่งขับเข้ามาช่วยไว้ทันชาและกลุ่มของเขารีบใช้เสื้อคลุมปิดจมูกก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถบัสเพื่อสมทบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆสะพานเริ่มพังลงเรื่อยๆทำให้รถบัสต้องรีบถอยออกมาอย่างรวดเร็วและในที่สุดเครื่องบินที่ติดอยู่บนสะพานก็ร่วงลงมาก่อให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดแรงระเบิดและคลื่นกระแทกทำให้สายเคเบิลของสะพานขาดส่งผลให้ช่วงกลางของสะพานพังถล่มลงไปรถหลายคันร่วงลงทะเลแต่โชคดีที่รถบัสสามารถหนีออกมาได้ทันเวลาไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุอีก้าวได้รวบรวมฝูงของมันไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากสถานการณ์เริ่มสงบลงชาแนะนำตัวเองและอธิบายให้ผู้รอดชีวิตฟังว่าหน่วยกู้ภัยล่าช้าเพราะหมอกหนาแต่เขารับรองว่าความช่วยเหลือกำลังมาอย่างไรก็ตามชาโกหกหลายเรื่องโดยบอกว่าระบบโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เพราะแรงระเบิดและสุนัขพวกนี้เป็นหน่วยสุนัขของกองทัพที่กำลังติดเชื้อพิษสุนัขบ้าอย่างรุนแรงแม้ว่าหลายคนจะไม่ค่อยเชื่อแต่โจก็ช่วยสนับสนุนคำพูดของชาทำให้ทุกคนเชื่อในที่สุดจากนั้นโจเจอขวดเหล้าที่ถูกทิ้งไว้และขโมยไปก่อนจะเรียกชาไปคุยเป็นการส่วนตัวที่ท้ายรถบัสโจต้องการเงินค่าน้ำมันที่เขาเสียไปแต่ชาทำให้เขาประหลาดใจด้วยการเสนอรางวัลก้อนโตและเหรียญเชิดชูเกียรติให้ถ้าเขายอมปิดปากเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่กี่นาทีต่อมาทีมสวัสดลงมายังสะพานและตรงไปที่รถบัสเพื่ออพยพผู้รอดชีวิตโดยแจ้งว่าพวกเขายังไม่พบสุนัขกลายพันธุ์เหล่านั้นชารีบติดต่อจุนเกี่ยวกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นแต่จุนยืนกรานว่าทหารจะปกป้องทุกคนได้กลุ่มผู้รอดชีวิตเริ่มเดินข้ามสะพานและสังเกตร่างไร้วิญญาณที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นทันใดนั้นยังเห็นสุนัขตัวหนึ่งวิ่งผ่านรถที่จอดอยู่เขาตกใจและถอยหลังโดยไม่รู้ตัวทำให้ไปเหยียบปุ่มสัญญาณการขโมยของรถเข้าเสียงสัญญาณดังขึ้นและไม่นานเสียงเตือนจากรถคันอื่นๆก็เริ่มดังระงมทั่วสะพานทหารรีบเคลื่อนกำลังไปตรวจสอบแต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันพวกเขาถูกสุนัขฝูงใหญ่โจมตีจากทุกทิศทางพวกสุนัขฉลาดกว่าที่คาดไว้พวกมันจงใจทำให้สัญญาณการขโมยดังเพื่อหลอกล่อให้ทหารมาติดกับและเมื่อพวกมันพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายแรกของพวกมันคืออาวุธทำให้ทหารลั่นไกออกไปมั่วซั่วและกระสุนบางนัดก็ไปโดนผู้รอดชีวิตเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจมิรันถูกยิงที่ขาและยูรารีบวิ่งไปขวางระหว่างเธอกับสุนัขกลายพันธุ์โดยใช้วัตถุชิ้นหนึ่งเป็นโล่ป้องกันขณะที่เหล่าทหารถูกฆ่าตายไปทีละคนซุนอกสูญเสียการรับรู้ความเป็นจริงเธอพยายามลูบหัวสุนัขตัวหนึ่งแต่มันกลับกระโจนใส่เธอผลักเธอลงกับพื้นและทำให้ได้รับบาดเจ็บก่อนที่กระสุนปริศนาจะทำให้มันหนีไปชาก็ถูกสุนัขตัวหนึ่งกระโจนใส่เช่นกันแต่เขาพยายามผลักมันออกไปและในขณะเดียวกันก็เหลือบไปเห็นโจกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้รถจู่ๆโจดี้ก็เริ่มเห่าเรียกความสนใจของสุนัขทำให้โจฉวยโอกาสรีบพาเธอวิ่งหนีขณะที่ชารีบตรงไปช่วยลูกสาวของเขาคยองมินกำลังพยายามดึงกระเป๋าของเธอกลับจากปากของสุนัขตัวหนึ่งชาสั่งให้เธอปล่อยไปซะแต่เธอไม่ยอมเพราะข้างในนั้นมีหนังสือของแม่เธอสุดท้ายชาต้องบังคับให้ลูกสาวปล่อยกระเป๋าและลากเธอออกมาแต่เมื่อสุนัขพยายามจะไล่ตามพวกเขาทหารนายหนึ่งก็ยิงมันล้มลงแต่ทันใดนั้นเองสุนัขอีกตัวก็เข้ามาฆ่าทหารคนนั้นทันทีหลังจากนั้นชาและคยองมินวิ่งกลับไปที่รถบัสและซ่อนตัวอยู่ในช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถแต่น่าเสียดายที่ชาดันทำวิทยุสื่อสารตกไปเขาจึงต้องออกมาอีกครั้งเขารีบคว้ามันขึ้นมาและฉวยโอกาสหยิบกระเป๋าของลูกสาวกลับมาด้วยพร้อมกับปืนสัญญาณพลุที่เจออยู่แถวนั้นขณะที่รออยู่คยองมินดูวิดีโอของแม่เธอที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เธอฟังตอนอยู่โรงพยาบาลเธอคิดถึงรอยยิ้มของพ่อแต่ก็ถูกขัดจังหวะเมื่อยางเปิดช่องลับที่พาพวกเขาเข้าไปยังส่วนหลักของรถบัสจากนั้นยางก็อธิบายว่าอีก้าวเป็นต้นแบบของสุนัขทั้งหมดตัวอื่นๆเป็นเพียงโคลนของเธออีก้าวมองพวกมันเป็นลูกของเธอและระหว่างการทดลองเธอต้องทนดูมนุษย์ฆ่าลูกๆของเธอทีละตัวสิ่งที่เธอทำตอนนี้ไม่ใช่การล่าแต่มันคือการแก้แค้นขณะเดียวกันชาก็พบผู้รอดชีวิตที่เหลือซ่อนตัวกันอยู่ภายในซากรถบรรทุกที่พลิกคว่ำตอนนี้เหลือเพียงโจ โจดี้ ยูรา มิรันและคู่สามีภรรยาสูงอายุเท่านั้นที่ยังรอดชีวิตโจยอมรับว่าเขาได้บอกความจริงเกี่ยวกับสุนัขพวกนี้ให้พวกเขารู้แล้วส่วนซุนอกกำลังเสียเลือดอย่างหนักชาจุดคบเพลิงด้วยปืนสัญญาณพลุจากนั้นยิงพลุขึ้นฟ้าเพื่อติดต่อจุนซึ่งเห็นเปลวไฟจากกล้องวงจรปิดชาบอกว่าพวกเขาจะพยายามหนีโดยใช้รถบัสและขอให้มีพลซุ่มยิงช่วยกำจัดสุนัขพวกนั้นแต่จุนปฏิเสธเพราะกลัวนักข่าวจะบันทึกภาพไว้และให้คำมั่นว่ามีทีมสวาทรออยู่ที่อีกฝั่งของสะพานที่พังชาซึ่งหมดความอดทนแจ้งให้เขารู้ว่าผู้รอดชีวิตทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วทำให้จุนตัดสายไปทันทีเมื่อกลุ่มไปถึงรถบัสคยองมินพยายามเปิดประตูแต่ยังห้ามไว้เพราะกลัวว่าสุนัขจะบุกเข้ามาขณะนี้พวกมันกำลังล้อมรถบัสอยู่ผู้รอดชีวิตจึงพยายามใช้ไฟขับไล่พวกมัน อย่างไรก็ตามสุนัขตัวหนึ่งก็พุ่งเข้าโจมตีซุนอกและกัดเข้าที่ท้องของเธอบอยองฮักรีบใช้คบเพลิงจี้ไล่สุนัขจนมันถอยออกไปแต่ขณะที่กำลังช่วยซุนอกอยู่เขากลับถูกกัดเข้าที่เท้าแทนคบเพลิงเริ่มดับลงโจจึงดื่มเหล้าที่ขโมยมาแล้วพ่นใส่ไฟทำให้เกิดเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่สามารถไล่สุนัขออกไปได้ ชาหยิบปืนสัญญาณพลุขึ้นมาและเกือบยิงยางเข้าไปเต็มๆแต่สุดท้ายเขายิงพลุลงพื้นแทน แสงจ้าที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตาพร่าและยางเผลอปล่อยมือจากคยองมินทำให้เธอสามารถเปิดประตูรถบัสได้สำเร็จผู้รอดชีวิตรีบกรูกันขึ้นรถบัสโจเตะยางไปหนึ่งทีเพราะไม่ช่วยอะไรเลยแต่แล้วพวกเขากลับพบว่ารถบัสไม่มีกุญแจโชคดีที่พวกเขามีกุญแจผีของโจซึ่งสามารถใช้สตาร์ทรถได้ขณะเดียวกันจุนยกเลิกการสัมภาษณ์กับสื่อทั้งหมดและเริ่มสูญเสียการสนับสนุนจากประชาชนสำหรับการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีรัฐมนตรีส่งข้อความถึงจุนว่าเขาสามารถเลือกเองได้ว่าจะช่วยผู้รอดชีวิตหรือไม่รถบัสไปถึงช่วงสะพานที่ขาดและชาใช้วิทยุติดต่อทีมสวาทแต่ไม่มีใครตอบกลับผู้รอดชีวิตเริ่มถกเถียงกันว่าควรทำอย่างไรต่อไปเพราะสุนัขยังคงซุ่มรออยู่ข้างนอกคยองมินเสนอแผนการหนึ่งพวกเขาแอบซ่อนตัวอยู่ในช่องเก็บสัมภาระใต้รถบัสพร้อมกับตั้งกล้องเพื่อจับภาพทุกอย่างขณะที่พวกเขารออยู่ซุนอกเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าไม่นานสุนัขบุกเข้ามาในรถบัสและกลุ่มของชาใช้เชือกดึงปิดประตูเพื่อขังพวกมันไว้ข้างในทันทีที่แน่ใจว่าสุนัขถูกขังผู้รอดชีวิตเริ่มทยอยออกจากช่องเก็บสัมภาระอย่างไรก็ตามบยองฮักปฏิเสธที่จะทิ้งภรรยาของเขาขณะที่ชาพยายามโน้มน้าวให้เขาหนีไปด้วยกันสุนัขเริ่มค้นพบทางเข้าช่องเก็บสัมภาระและพยายามเปิดมันออกบยองฮักบอกให้ชาหนีไปส่วนตัวเขาจะอยู่เพื่อปิดช่องนั้นไม่ให้พวกสุนัขออกมาสุนัขกัดเข้าที่แขนของบยองฮักชารีบพยายามดึงเขาออกมาแต่สุดท้ายโจเข้ามาลากชาออกไปและบยองฮักก็ปิดช่องเก็บสัมภาระลงก่อนที่สุนัขจะพุ่งเข้ามาฆ่าเขาชาอยากกลับไปช่วยบยองฮักแต่โจต้องดึงตัวเขาไว้และเตือนว่ามันสายเกินไปแล้วจากนั้นกลุ่มผู้รอดชีวิตออกค้นหาทีมสวาทแต่กลับไม่พบใครเลยเมื่อยางรู้ว่าชาติดต่อใครอยู่เขาหัวเราะและเผยว่าจุนเป็นคนเริ่มโครงการ Silence Project และนั่นทำให้เขาได้ตำแหน่งในปัจจุบันชาโกรธจัดและโทรหาจุนด่าทอเขาที่โกหกมาตลอดพร้อมขู่ว่าหากพวกเขาหนีรอดไปได้เขาต้องการทีมแพทย์และสื่อรออยู่ที่ปลายทางไม่เช่นนั้นเขาจะทำให้จุนเสียใจที่ทรยศทุกคนกลุ่มวางแผนใช้รถบรรทุกของโจเพื่อหนีผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแก๊สพิษแต่ปัญหาคือกุญแจรถยังอยู่บนรถบัสยังมองหาคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเขาและพวกเขาวางแผนล่อสุนัขเข้าไปในกรงชาอาสาเป็นเหยื่อล่อและก่อนที่เขาจะเข้าไปในกรงคยองมินบอกเขาว่าเธอไม่ต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศเธอยังมอบหนังสือของแม่ให้เขายูราหยิบไม้กอล์ฟเตรียมพร้อมและสารภาพกับมิรันว่าเธอรู้ว่าพาสปอร์ตของเธอหมดอายุแล้วแต่เธอไม่พูดอะไรเพราะเธอกลัวการแข่งขันมากเกินไปจากนั้นยังเปิดเสียงบันทึกของชาซึ่งกำลังอ่านหนังสือออกเสียง เสียงของชาทำให้ฝูงสุนัขคลั่งขึ้นมา ยูราเริ่มตีลูกกอล์ฟกระแทกกระจกหน้าต่างรถบัสซ้ำๆจนมันอ่อนแอลงพอที่สุนัขจะกระโจนเข้าไปได้ทันทีที่พวกมันเข้าไปสุนัขพุ่งตรงไปที่กรงและเริ่มเขย่ามันเพื่อพยายามเข้าถึงชาโจฉวยโอกาสนี้กลับไปเอากุญแจรถจากบนรถบัสแต่แล้วเขาก็พบว่าอีก้าวยังอยู่ที่นั่นเพราะมันไม่มีชิปฝังในตัวโจที่หวาดกลัวสุดขีดรีบวิ่งไปที่รถบรรทุกซึ่งคนอื่นๆกำลังรออยู่แต่อีก้าวตามไปและโจมตียางทันทีที่เห็นเขายางคว้าไม้ช็อตไฟฟ้าจากพื้นและเริ่มช็อตอีก้าวแต่ทันใดนั้นอีก้าวถอยกลับเมื่อพื้นเริ่มสั่นสะเทือน สะพานส่วนหนึ่งกำลังถล่มลงมาทำให้กรงและสุนัขร่วงลงไปพร้อมกับรถคันอื่นๆอีก้าววิ่งกลับไปช่วยฝูงของเธอแต่รถที่กำลังตกลงไปดึงพวกมันลงสู่ทะเล สุนัขตัวสุดท้ายติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังและอีก้าพยายามช่วยมันสุดกำลังกรงของชากำลังจะร่วงลงไปเช่นกันแต่ติดค้างอยู่ที่สะพานในวินาทีสุดท้ายขณะนั้นเองโจและคนอื่นๆมาถึงพร้อมกับรถบรรทุกแต่ชาบอกให้พวกเขาถอยออกไปเพราะน้ำหนักของรถบรรทุกอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิมขณะรอคอยจุดจบชาอ่านจดหมายของภรรยาที่เธอเขียนถึงครอบครัวไว้ในตอนท้ายของหนังสือจากนั้นเขาเห็นคยองมินเดินเข้ามาพร้อมตะขอลากชารีบเปิดประตูเพื่อบอกให้เธอถอยออกไปเพราะสุนัขยังอยู่ใกล้ๆแต่อีก้าวไม่ทำร้ายคยองมินเพราะเธอเคยดีกับมันสะพานยังคงพังทลายและสุนัขตัวสุดท้ายพลัดตกลงไปอีก้าวกระโดดตามมันลงไปและหายไปใต้ซากสะพานกรงของชาเริ่มเลื่อนถลายลงไปอีกและเขาต้องพยายามจับไว้สุดแรงทันใดนั้นคยองมินโผล่มาบนกรงและเกี่ยวตะขอลากเข้ากับมันก่อนที่เธอจะปีนเข้าไปอยู่กับชาจากนั้นโจและพวกที่เหลือขับรถบรรทุกออกไปโดยลากกรงของพวกเขาติดไปด้วยสะพานยังถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้รถต้องเร่งความเร็วทุกคนเอามือปิดหน้าขณะพุ่งผ่านหมอกพิษโจต้องคอยหักหลบเปลวไฟทำให้กรงกระแทกเข้ากับซากปรักหักพังตลอดทางจู่ๆอีกส่วนของสะพานก็เริ่มพังลงมาโจจึงต้องหักหลบอย่างแรงแต่แรงกระแทกทำให้กรงขาดจากรถบรรทุกเมื่อพวกเขาไปถึงเขตปลอดภัยทุกคนคิดว่าชาและคยองมินตายแล้วแต่แล้วจู่ๆกรงก็กลิ้งตามมาด้วยแรงส่งจากการเคลื่อนที่เมื่อชาและคยองมินกลับมาสมทบกับกลุ่มอีกครั้งชาสัญญากับโจว่าเขาจะให้เหรียญเชิดชูเกียรติแก่เขาเพราะเขาสมควรได้รับมันรถบรรทุกยังขับต่อไปจนถึงปลายสะพานที่นั่นเจ้าหน้าที่และนักข่าวกำลังรออยู่ จุนออกมาต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นแต่ชาต่อยเขาเข้าเต็มแรง จากนั้นเขาโยนเงินลงพื้นและบอกนักข่าวทุกอย่างตามความจริง ทั้งชาและยังมอบหลักฐานการทดลองทั้งหมดจากบันทึกของพวกเขาชาประกาศว่าคยองมินไม่จำเป็นต้องไปเรียนต่างประเทศทั้งคู่ยิ้มให้กันด้วยความสุขขณะเดียวกันที่ชายฝั่งอีก้าวโผล่ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับโคลนตัวสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่จากนั้นเธอจ้องมองไปที่สะพานวางแผนการล้างแค้นของเธอขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้ารักก็กดติดตามถ้าไม่อยากพลาดก็เปิดแจ้งเตือนแต่ถ้าไม่ทำระวังเจอในฝันนะ